ไปเรื่องถัดไปก็คือเรื่องของ Humanoid Robot เทคโนโลยี Humanoid Robot ล่าสุดที่ออกมานะ มี 1X Neo แต่ 1X Neo นี่เรา
อ๋อ
ว่ากาก
รู้แล้ว เคยดูของ MKBHD ที่เขาออกมารีวิวอยู่ เห็นว่ายังทำตามคลิป Introduce ที่ความเป็นจริงคือยังไม่สามารถทำตามเหมือนในคลิปนี้ได้
เห็นด้วย คนที่แบบผิวสีดำนะ <laughs> ผิวดำ
เอ้ย
ใช่ไหมเขาเรียกว่าเขาอะไรอ่ะ
เอ้ย
คน
นั่นแหละ MKBHD ก็ที่จะออกมารีวิวแกดเจิตอะไรพวกนี้
ที่เขาชอบรีวิว tech
พี่อูสปินไนแห่งอเมริกา
ใช่ พี่อูสปินไนเวอร์ชันแบบโด่งดังมหาศาลในหุ้นนะ <laughs> หุ่นไม่มีปู
นี่สามารถล้างจานสามารถซักผ้าให้คุณได้
ค่อยๆย่อวางยังไงไม่ให้ล้ม
<laughs>
อ่ะเอาเป็นว่าเราว่าไม่ work คืออ่ะอันเนี้ยมันถ้าฟองสบู่มันก็คงฟองสบู่มาจากไอ้นี่แหละ บางคนบอกนะ ก็คือเขาเปิดให้จองแล้วอยู่ที่ 20,000 ดอลลาร์มั้ง ข้างในอ่ะสมองไม่มีอะไรเลย ตอนนี้ใช้เป็น teleoperator ก็คือให้คนแบบควบคุมจากระยะไกลเอา อาจจะไปจ้างคนอินเดียมาขับหุ่นยนต์ในบ้านของคุณ แต่ไม่ work เลย ไม่ work เลย
เทแล้วมันเป็น AI ยังไงวะเนี่ย
เอาเป็นว่าตอนนี้ไม่มีสมองจากที่เขาแบบ test ให้ดูในช่องนู้นใช่ปะแบบมันขยับแบบเงอะงะมากๆ ดูเหมือนจะล้มได้ตลอดเวลา เรามองว่าไอเนี่ยมาเร็วไป และยังไม่ควรที่จะรีบขาย แต่แค่ให้ดูว่าแบบตัว Hardware มันก็พอทำได้นะ แต่เราว่าสู้จีนไม่ได้เลยไอ้ตัวนี้ โอเค ตัวถัดไปนะ หุ่นยนต์ของ Xpeng หาก่อน หาตอนมันเดินแบบ
Xpeng ก็คือค่ายรถจีนใช่ไหม
ถูกค่ายรถ EV จีน
ค่ายรถไฟฟ้าจีน
นี่ตัวนี้เพิ่งสดๆเลยนะ3 วันที่แล้วเรานั่งดูแล้วแบบ เอออ๋อเรานึกว่าคนเอามาใส่เสื้อเหมือนตอนที่แบบอีลอนเปิดตัวครั้งแรกอะ
ใช่
คือมันเดินกึกๆอยู่ถูกป่ะ
อืม
มันแบบกึกๆเรานึกว่าตอนแรกอะเขาเอาคนมาใส่เสื้อหุ่นยนต์แล้วก็เดินให้มันกึกๆจะได้รู้ว่าพอเป็นหุ่นยนต์แต่แบบนายดูการเดินอะสะโพกที่มันย้ายไปมาสองฝั่งอะเหมือนคนป่ะเวลา
อืม เหมือนคนที่สะโพกไม่แข็งแรง
ผู้หญิงเดินอะนายไม่เคยดูผู้หญิงเดินจากข้างหลังอะ
ไม่เคยครับ
<laughs> มันเรียกว่าการศึกษา Humanoid Robot
อ๋อ
เราจะต้องรู้ Anatomy ถ้าพูดตรงๆก็คือเวลาผู้หญิงเดินอ่ะจะเหมือนบิดตูด
อืม
จะเหมือนแบบบิดตูดแต่จริงๆอ่ะไม่ใช่เขาไม่ได้ดัดจริตมันเกิดจาก
อืม
Anatomy ของคน
อืม
บางคนอ่ะเวลาเดินอ่ะตูดมันจะยกซ้ายยกขวามากน้อยไม่เท่ากันซึ่งเราว่าหุ่นยนต์ตัวนี้ทำออกมาได้เก็บรายละเอียดมาได้ดีมาก
อืม ถ้าเดินก็คือได้เลย
ต้อง smooth เอามากกว่านี้นิดหน่อยเห็นไหมมันแบบ
เหมือนคน อืม
คลึกคลึกคลึก Detroit Become Human ป่ะซึ่งนอกจากตัวของผู้หญิงอ่ะจะมีตัวผู้ชายด้วยถ้าเป็นหุ่นของอีลอนเขาจะบอกว่าเขาจะค่อนข้างโฟกัสในแง่ของ Industrial Work เป็นหลัก
อืม
ในตอนแรกอ่ะ
อืม
แต่เราว่าเดี๋ยวก็ไปหมดแหละแต่ถ้าเป็นของ Xpeng อ่ะเราว่าเขารู้อยู่แล้วแหละว่าแบบมันยากการที่จะทำ AI ให้แบบมันฉลาดพอเขาเลยไปเจาะกลุ่มไอ้นี่ก่อนกลุ่มเรียกว่า receptionist อ่ะอย่างเช่นแบบคนที่ต้อนรับหน้าโรงแรมหรือว่าแบบเป็นคนที่แบบเดินตามเพื่อ เดินเดินช้อปปิ้งช่วยช้อปปิ้งเขาเลยจะมีจุดเด่นเรื่องของการพยายามทำให้มันสวย แล้วก็ใช้เรื่องของผ้าหนัง เขาเรียกว่า skin ผิวเห็นปะถ้าเป็นหุ่นของอีลอนเนี่ยมันจะเป็นเหล็กเลย
อืม
มันเหมือนมันเป็นเทรนด์เลยอะคือช่วงนี้คนชอบทำหุ่นที่ห่อด้วยผ้า มันอาจจะมีความลดความน่ากลัวของหุ่นยนต์เพิ่มความเป็นมนุษย์ แต่เรารู้สึกว่ามันเหมือนกับไอเนี่ยมันเหมือนกับอีลอนทำรถยนต์ไร้คนขับ จีนทำอะไร รถยนต์ EV เหมือนกันแต่นั่งสบายกว่าสวยกว่า แล้วก็มีตู้เย็น
อืมอืม
<laughs> แล้วก็ถูกกว่าถูกปะเหมือนมาคนละสายอ่ะเขารู้ว่าซอฟต์แวร์เขาสู้อเมริกาไม่ได้
อืม
เขาเลยพยายามทำอย่างอื่น
อืม
นี่ก็เหมือนกัน
อืม
คือเขาจีนเก่งฝั่ง Hardware แต่ซอฟต์แวร์ยังตามอเมริกาเราว่าน่าจะยังไม่ทัน
อืม
หมายถึงตาม Tesla ยังไม่ทัน สวยจริง สวยจริง
อืม
เห็นแล้วอยากได้เลย แต่ไม่รู้เอามาทำอะไรนะ
อยากได้สักตัวดี
เอออยากได้สักตัว นี่ลองดูลองดู เห็นปะยักไหล่ได้
แล้วมันดียังไงยักไหลได้
มันจะได้มีความเป็นมนุษย์ไง ไม่เหมือนหุ่นของบอสตันน่ะนายเห็นหุ่นของบอสตันแล้วใช่ปะเคยเห็นไหมตอนที่แบบมันล้มแล้วมันก็แบบลุกขึ้นมาแบบที่มันล้มแล้วแบบมันลุกมาแบบ Terminator เลยอะอันนี้หุ่นของบอสตัน8 เดือนที่แล้ว เอ้ย7 เดือนที่แล้ว smooth เหมือนแอนิเมชันนะ แต่ไม่ดูมีความเป็นคนเท่าของ
จริงจริง smooth
XPeng แต่ smooth กว่า XPeng แน่นอนอันเนี้ยแต่เห็นไหมว่ามืออ่ะไม่มีนิ้วของทุกเจ้าอ่ะ
เอ้ย
มือทำยากมาก เอาไปว่าไม่เหมือนมนุษย์เท่า XPeng แล้วนายคิดว่าไงนายเห็นหุ่น XPeng แล้วนายมีความเห็นว่าอะไร
ก็ เฮ้ยเพิ่งเคยเห็นหุ่นจีนที่มันทำได้เหมือนมนุษย์แล้วก็ขยับเดินได้ดีขนาดนี้เออก็เฮ้ย progress ไวเหมือนกันนะของจีนนะ
นี่เขาพยายามบอกด้วย นิ้วเราเนี่ยจะใช้เป็นแบบ 22 degree of freedom ซึ่งก็คือนิ้วที่คล่องนั่นแหละ เรียกง่ายๆ แต่เราไม่รู้ว่ามันสำเร็จแล้วยัง
22
เราคิดว่าเขาน่าจะพยายามอยู่ แต่ถ้าเป็นเจ้าอื่นอ่ะ มือมันแข็งเลยนะ เขาไม่พยายามทำนิ้วให้มันขยับได้ด้วยซ้ำมันทำยาก แล้วก็
เห็นอีลอนพูดอยู่ว่าแบบเออนิ้วแม่งเป็นส่วนที่ทำยากสุดแล้วปะ
ใช่ใช่เอ้ยนายฟัง shareholder meeting แล้วเหรอ
ฟังเลยแค่ประมาณ10กว่านาทีอะเออ
อยากให้ดูรูปอันเนี้ย นี่ boy band
<laughs>
สวยจัด
เออดีนะ
จริงๆ หน้าเหมือนมาสคอตที่เราจะเอามาทำในช่อง AI ด้วย <laughs> หน้าเป็นแบบ บุยๆก็คือนั่นแหละจะทำงานในฝั่งของที่แบบต้อง
<laughs> เออใช่ใช่ใช่
interact กับคน อาจจะเป็นงาน receptionist หรือเป็นงานที่แบบ
ไม่มันต้องเป็นสีขาวอะทำไมไม่ทำเป็นหนังสีเนื้อไว้คนไปเลย
เราว่า uncanny ถ้าเกิดสิ่งนั้นน่ะหน้าตาใกล้เคียงกับคนมากเกินไป
ฮะ
แต่ยังไม่เหมือนคน มันจะหลอน
อืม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 
เคยเห็นตุ๊กตาที่แบบหน้าตาคล้ายๆคนปะ
เออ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 แบบหน้ากากผีหน้ากากผีอะไรเงี้ย
เออแต่มันยังไม่เหมือนคนอ่ะโคตรหลอนเลย เออแต่ถ้าเกิดเป็นแบบไม่เหมือนคนไปเลย เป็นลาบูบูอย่างเงี้ยอันนั้นก็จะน่ารักไปอ่ะแล้วก็ไปที่อันสุดท้าย อัปเดตอันสุดท้ายของวันนี้ รถยนต์ของ XPeng ดูสั้นๆแล้วกัน แค่อยากให้รู้ว่ามันมี นี่อ่ะ XPeng อ่ะเขาเหมือนมีบริษัทอีกตัวหนึ่งบริษัทลูกของ XPeng เหรอชื่อ XPeng อะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะจะจำชื่อไม่ได้ แต่ว่ามันจะทำเป็นรถยนต์บินได้ flying car คอนเซ็ปต์ของเขาก็คือเป็นเรียกว่า
บินได้
aerial transportation แบบส่วนบุคคล ถามว่าต่างจากเฮลิคอปเตอร์ยังไง
เริ่ม mass produce แล้วด้วยเหรอ
เริ่ม mass produce ซึ่งเราไม่แน่ใจว่ามันจะจริงแค่ไหน World first flying car factory begin trial production in South China นี่ 4 November สดๆเลยนะ ก็คือเริ่มผลิตคันแรก มีข่าวมาว่าเริ่มผลิตคันแรก ซึ่งเดี๋ยวเราให้ดูว่ามันคืออะไรเป็นวิดีโอ ก็คือสิ่งที่เขาขาย อันนี้เป็นหนึ่งในรุ่นที่เขาทำออกมา น่าจะเป็นรุ่นนี้ที่เริ่ม
อ่าฮะ
mass produce คันละ
เฮ้ย
10 ล้าน เขาเรียกว่า
เท่อยู่นะ
Land Aircraft Carrier ก็คือเป็นรถยนต์แวน เป็นรถแวนนี่แหละ
อ๋อที่ใส่ตัวไอ้คาไว้ข้างใน
ที่ใส่โดรนไว้ตรงตูด
อ่า
ก็คือมันจะปล่อยโดรนออกมาข้างหลัง deploy รู้สึกจะใช้เวลา
อืม
deploy ประมาณ 5 นาทีมั้ง ที่จีนอ่ะ เหมือนเขาจะไปขออนุญาตมาแล้วมั้ง ว่าแบบ
ไม่ถึงบินได้แล้วเหรอ
ให้มันบินได้ แต่ไม่แน่ใจ
มันก็คือใบอนุญาตเดียวกับเฮลิคอปเตอร์แน่เลยนะ
ฉันไม่แน่ใจเท่าไหร่ แต่สิ่งที่เขาทำก็คือเขาเหมือนจะไปเช่าหรือไปซื้ออะไรสักอย่าง คือเขาจะมีการกำหนดจุดว่าขึ้นลงตรงไหนได้ เป็นเหมือนลานจอดฮอแบบอย่างใน
อืม อืม
เมืองนี้อาจจะมี 40 จุด หรือ 40 จุดทั้งประเทศจะไม่ได้ แต่เขาบอกว่ามี 40 จุดที่มันจะสามารถบินไปบินมาระหว่างที่คอนเซ็ปต์ก็คือสมมตินายขับรถนายจะไปพระราม
อืม อืม
9 นายรถติด นายแบบโอ้ขี่ฮอไปก่อนแล้วกัน นายก็ deploy ออกมาแล้วก็นายก็ขี่พื้ไปจอดแล้วให้รถคันนี้มันวิ่งตามฝ่ารถติดมา พอมันมาเจอกันโป๊ะมันก็ไอ้รถนี้มันก็เก็บกลับฟึบ
อ๋อ ไอ้คันนี้ autonomous เหรอ
ไม่รู้
หรือก็ต้องมีคนขับรถขับตามไปอีก
ไม่รู้อ่ะไม่รู้แต่ก็10 ล้านนะของเล่นคนรวย
เออเออเออ
เพียงแค่จุดที่เราว่าน่าสนใจก็คือเห็นปะส่วนตัวที่บินอ่ะมันมีถ้าเป็นเมื่อก่อนนายกล้านั่งไหมไอ้พวกนี้
ไม่กล้านะ
คือเฮลิคอปเตอร์อ่ะคนกลัวตกเนาะ
เออ
แต่พอมันเป็นรถบินได้เราว่าคำถามก็คือแบบมันปลอดภัยแค่ไหน
เออ
เขาก็เคลมมาว่าเนี่ยด้วยความที่มันเป็นมี6ใบพัดเนี่ยถ้าใบพัดดับไปอันนึงอ่ะมันยังบินต่อได้
ยังบินต่อได้อะ
ประมาณนั้น redundancy สูง
อืม
แล้วก็ดูดิถ้าเทียบกับเฮลิคอปเตอร์อ่ะมันเล็กมากนะซึ่งการที่มันเกิดสิ่งนี้ได้อ่ะเหมือนที่เราบอกไปมันเกิดจากการปฏิวัติแบตเตอรี่ถ้าเกิดนายไม่ใช้ไฟฟ้าไอ้ลำเนี้ยต้องใหญ่กว่านี้มากเหมือนเฮลิคอปเตอร์เพราะมันต้องมีเครื่องยนต์ combustion engine อันใหญ่ถูกป่ะแล้วมีใบพัดอันเดียวแต่มอเตอร์ไฟฟ้ามันอันเล็กนิดเดียว
ไปทางเล็ก อ๋อ เออ อืม
ดังนั้นถ้าเกิดมีแบตเตอรี่กับมอเตอร์
อืมเบา
มันก็บินได้แล้วทุกอย่างสมัยเนี้ย
อืม
ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็คือของเล่นที่บินได้อ่ะหายากมาก
อืมอืมอืม
เฮลิคอปเตอร์ยังต้องเป็นแบบบางทีเฮลิคอปเตอร์น้ำมันแต่เดี๋ยวนี้คือแบบอะไรมีมอเตอร์อ่ะบินได้ทุกอย่างเลย <laughs> มันเลยเกิดสิ่งนี้ Flying Car อาจจะมาจริงๆซึ่งอีลอนเขาก็เกริ่นๆเอาไว้แต่อีลอนเขาบอก Tesla Roadster ก็คือรถสปอร์ตของ Tesla ที่เขาไม่ได้อัปเดตมานานแล้วอะเขาบอกว่าคราวนี้เหมือนจะไป
เออเออ
unveil ประมาณ April มั้งเขาบอกว่ารถคันนี้จะมีเทคโนโลยีล้ำกว่ารถของเจมส์บอนด์ซะอีกเขาบอกมันจะสุดยอดมากน่าตื่นเต้นมากที่สุดเท่าที่เคยมีมาถ้าเกิดมันยังเป็นรถยนต์อยู่นะเขาพูดประมาณนี้อ่ะภาษาอังกฤษซึ่งหลายๆคนก็
หัว เออ
speculate ว่าTesla Roadster อาจจะไม่ใช่รถยนต์แล้ว
อาจจะกลายเป็นเครื่องบินไปแล้ว
อาจจะกลายเป็นเนี่ยรถบินได้มันจะเหมือน cyberpunk ฝูที่แบบรถยนต์คนเดินดินก็แบบขับกันไปบนพื้นส่วนคนที่รวยจริงขี่มันจะเรียกว่า AV Autonomous Vehicle ที่เป็นแบบบินได้ถ้านายเคยเล่น cyberpunk นายจะเห็นว่าแบบเป็นรถของคนรวยที่บิน เมื่อก่อนเราเคยคิดว่าเอ้ยถ้าเกิดเป็นรถบินได้อะแค่นี้รถในกรุงเทพอะก็เยอะกันจะตายอยู่แล้ว ถ้าเกิดรถทุกคนบินได้อีกเนี่ยไม่ชนกันตายหมดเลยเหรอ แต่อย่าลืมว่า autopilot ของเครื่องบินอะง่ายกว่ารถยนต์นะ ถ้าเกิดคนขับกันเองอะ
อืมอืมอืม
ถ้าคนขับกันเองอะชนแน่นอน แต่ถ้าเกิดมีระบบ
อืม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 
autonomous ใช่ไหมที่มันแบบปลอดภัยกว่าคนขับเอง แล้วก็เผลอๆทุกคันเนี่ยมันมี hive mind อาจจะทำได้
เชื่อมกันอืม
มันก็ไม่ชน แล้วมองอีกมุมหนึ่งมัน make sense มาก คืออีลอนเขาจะชอบบอกว่าการที่เราขับรถยนต์เนี่ยมันเป็นการเคลื่อนที่ในรูปแบบ 2 มิติ ก็คือเป็นแผ่น คือถ้ารถมันเต็มถนนแล้วมันก็เต็มแล้วแต่ตึกอ่ะมันเป็นตึกแบบ
อืม
3 มิติ ก็คือเราไม่ได้มีแค่บ้านชั้นเดียว เรามีบ้านชั้น 2 ชั้น 3 ไปจนถึงแบบชั้น 80 อะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ
อืม
ชั้น 90 การเคลื่อนที่ก็ควรจะต้องเป็นรูปแบบ 3 มิติ เขาก็เลยสร้าง Boring Company บริษัทที่ขุดอุโมงค์ใต้ดิน เพื่อเพิ่ม traffic flow แล้วก็รถยนต์บินได้อาจจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งของการเคลื่อนที่ 3 มิติ ต่อให้รถยนต์ในกรุงเทพเต็มกันหมดแล้ว
อืม
แต่ถ้าเกิดมีรถบินได้มันสามารถเพิ่มชั้น 2 ชั้น 3 ชั้น 4 ในการเคลื่อนที่ได้
อืมอืม อืม
flow rate จะสูงกว่าเดิมมากเมืองอาจจะใหญ่ขึ้นกว่านี้ได้มากอีก
มีได้มีโอ้โหมันมีได้หลายชั้นเลยเนาะเออเออเออก็เลย
เฮ้ยเป็น cyberpunk แน่นอนโหถ้าเกิด
ฟิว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 
เพราะว่าปัญหาเรื่องของการแออัดในเมืองใช่ป่ะแบบรถมันติดอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดแก้ได้อะ คนก็ยังเข้าเมืองอยู่ดี มันสามารถสร้าง infra ที่แบบ support คนจำนวนมากแล้วคุ้มได้ ก็เลยแบบเอ้ยไม่ใช่ดิรถยนต์บินได้ความฝันเมื่อ100 ปีที่แล้วอะในวันนี้จะมีแล้ว ฟังดู
แต่ที่มันมีได้เพราะว่าแบตเตอรี่ล้วนๆเลยปะ
ใช่
ใช่ปะ
เพราะแบตเตอรี่มอเตอร์ด้วยมอเตอร์แรงกว่าเดิมเยอะมากๆ
หลักๆเลย
แบตเตอรี่ density สูงกว่าเดิมมากๆเราไม่เคยมาได้ไกลขนาดนี้มาก่อน
อืม
ในแง่ของเทคโนโลยีมันแบบมันดีขึ้นโลกแบบดีขึ้น everyday